สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับ ชื่อจริงก็ภาณุวัฒน์หงรัตน์นี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ครับก็เราเป็นวิศวกรนะครับ ต้องบอกว่าเราเป็นคนที่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบทำอะไรคุยเกี่ยวกับคนเลย ปกติจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากครับ อ่า แล้วเราก็อาศัยอยู่คือบนพื้นฐานของความเป็นจริง ตรรกะของความเป็นจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่เราอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่างครับ เราจะศึกษาอย่างชัดเจน แล้วก็ต้องให้ได้คำตอบแบบเคลียร์ อันนี้คือพื้นฐานของผมต้องบอกอย่างนั้นเลย ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเป็นวิศวกรเนาะ เพราะว่าถูกสอนมาบนเหตุและผล อ่า หลังจากนั้นเสร็จคือเราก็เริ่ม อืม ศึกษาอยากจะมีบางอย่างขึ้นมาครับ เพราะว่าการที่เราเป็นวิศวกรอ่ะ พูดง่ายๆก็คือพนักงานประจำดีๆนั่นแหละครับ เราแค่มีกรอบ แค่มันสวยหรูอยู่ตรงแค่ชื่อคำว่าวิศวกรแค่นั้นเอง ตอนที่เราอยู่ครับ เอ่อ เราก็อยู่บริษัทของ อ่า ชั้นนำของอเมริกา ไม่รู้ว่าทุกคนจะเคยได้ยินไหม ก็บริษัทเชฟโรเลตเนาะ ตอนที่เราทำอยู่ครับ เราก็อยู่ในส่วนของ Quality Engineer ครับ หน้าที่ของเราคือจับผิด จับผิดชาวบ้าน เดิน เดินเช็คทุกอย่างเลยว่าในโลกนี้ของใคร ใครทำอะไรผิดบ้าง นั่นคืองานหลักของเรา อ่า หลังจากนั้นเสร็จเราก็มีความรู้สึกว่าการที่อยู่ในงานอย่างนั้นมันไม่ได้มีความสุข เราก็เลยเบื่อ เรามีความสุขครับ มันเหมือนเราอยู่ในกรอบกรอบหนึ่ง เราทำงานให้กับคนคนคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะถูกไล่ออกหรือเราจะถูกเด้งออกไป จนสุดท้ายครับ ได้ข่าวกันไหมครับ บริษัทเชฟโรเลตมันถูกปิดไปแล้ว อ่า เพราะตอนนั้นครับ เราโชคดีที่เรามีความคิดบางอย่างคือเราไม่ยอมที่จะหยุดอยู่หรือมีอาชีพอยู่แค่อาชีพเดียว ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีจริงๆ ที่ทำทำให้เราได้มาเจออาติมา หลังจากนั้นเราก็เริ่มค่อยๆทำธุรกิจ แล้วก็ฝึกฝนทุกอย่างครับ แต่ก่อนที่จะเข้าในส่วนของธุรกิจจริงๆนะ ของผมเป็นคนหนึ่งที่ถ้าสินค้าไม่ดีจริง ผมจะไม่ยอมที่จะเอา Product หรือสินค้าบางอย่างครับ หยิบใส่เข้าไปในปากตัวเองแน่นอน ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ถ้าผมอยากจะขายหรืออยากจะแชร์อะไรให้คนอื่นที่เขาได้รับครับ บอกเลย เราต้องลองก่อน ดีจริง เราถึงบอกต่อ ผมจะใช้นี่คือคอนเซปต์ของผมจริงๆนะ เพราะฉะนั้นสินค้าในของ Ultima เกือบทั้งหมด ณ ปัจจุบันตอนนี้ของผม ผมบอกเลยครับ ผมลองหมดแล้วทุกตัว อ่า ผมลองหมดแล้วนะครับ ผมลองหมดเลยทุกตัว เพราะฉะนั้นเราใช้ทุกตัวแล้วเราจับความรู้สึกของทุกอย่างแล้วเอามาแชร์เป็นผลลัพธ์ อ่า มันก็ทำให้ส่งต่อหลายๆอย่างได้ง่าย อ่ะ จริงๆก็มีแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวเชิงลึกอะไรเรื่องของประวัติส่วนตัวเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ โอเค มาเรื่องนี้ก่อน มาเรื่องของสารอาหาร อ่า เหมือนสมัยเรียนประถมไหมครับ <laughs> สมัยประถมหนึ่งประถมสองเนาะ อาหารสารอาหารมีอะไรบ้างเอ่ย มีทั้งหมดหลักๆนะครับ ถ้าแบ่งออกเป็นก็จะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ห้า ห้าหมู่เนาะ ถ้าจำจำกันได้ไหม มีอะไรบ้างครับ ใครจำได้บ้าง คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่ อ่า อันนี้คือสารอาหารทั่วไปนะครับ ที่เราจะต้องเข้าใจเนาะ สิ่งสำคัญจริงๆครับ ร่างกายเราจำเป็นต้องมีอาหารห้าหมู่ เพื่อที่จะให้ขับเคลื่อนเรื่องของในการทำงาน แล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัย แล้วยังไงครับ อ่า ต้องบอกเลย สารอาหารหลักๆจริงๆอ่ะ ก็จะมีในส่วนของแป้ง เนื้อสัตว์ แล้วก็ไขมัน ถ้าเปรียบเทียบไปให้ในส่วนของร่างกายแล้วเนาะ ให้เหมือนกับรถยนต์ รถ รถคันหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแป้งคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมันพวกเนี้ย มันเหมือนน้ำมันเชื้อเพลิง อ่า ให้นึกถึงน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะ มันเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราสามารถที่จะเคลื่อน อ่า ไปข้างหน้า สามารถทำงานได้ มีแรงเดินได้ มีการที่เรารู้สึกว่าหัวใจทำงานสูบฉีดได้ แต่ไอ้สองส่วนที่เหลือครับ ในส่วนของเกลือแร่กับวิตามิน มันจะเหมือนกับน้ำมันเครื่อง อ่า ขาดไม่ได้ สำคัญเหมือนกันนะ มันก็ขาดไม่ได้ เพราะมันจะเป็นตัวที่จะหล่อเลี้ยงระบบ <coughs> ต่างๆ ที่เป็นพวกเครื่องยนต์เครื่องจักร เพราะฉะนั้นครับ ความสำคัญของวิตามินเกลือแร่ก็ไม่น้อยนะ คนเราให้ความสำคัญกับกลุ่มพวกนี้น้อยกันมาก น้อยจริงๆ อ่า เหตุผลเกิดขึ้น เพราะว่าบางคนเขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ คราวนี้มาดูสัญญาณของคนที่ขาดเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆ อ่า อันดับแรกครับ บางคนนะ จะมีเริ่มของสัญญาณของผิวแห้งกร้านเกิดขึ้น สาเหตุส่วนหนึ่งครับ มาจากเรื่องของเขาขาดวิตามิน พวกวิตามิน A C E และกรดโฟลิกต่างๆครับ อ่า ขาดแล้วพวกนี้จะเป็นยังไง ถ้าสมมติคนที่ขาดเยอะไม่มากครับ เขาจะรู้สึกว่าแค่ผิวตัวเองอ่ะหยาบหยาบแห้งกร้าน จับแล้วรู้สึกว่าสากมือ ใครจับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ลื่นสะดุดมือ แฟนลองลองจับรูปมือแฟนดูก็ได้ อ่า ถ้าสมมติแฟนใครรู้สึกว่าเริ่มหยาบแห้งกร้านแล้วนี่แสดงว่าวิตามินเขาเริ่มขาดแล้วนะ แต่ถ้าสมมติถึงขาดมาก ขาดมากจริงๆ บอกเลยครับ บางคนมีปัญหาถึงขนาดผิวแตก ผิวแห้งแตก มันไม่ได้เกิดแค่แห้งแตกอย่างเดียวนะครับ พอแห้งแตกเกิดอะไรขึ้นครับ พอมันเป็นรอยแตกขึ้นมาครับ สิ่งที่เกิดคือมันจะมีเรื่องของพวกแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อโรคต่างๆ สามารถซึมเข้าสู่ในตามผิวหนังตรงนี้ของเราได้ อันนี้คือปัญหาแบบขาดแบบหนักมากๆเลยนะครับ ลองสังเกตตัวเองดูด้วย แล้วก็บางคนจะมีภาวะบางอย่างเรื่องของการที่นอนไม่หลับ เกิดจากเนื่องจากของแมกนีเซียมครับต่ำ ระบบ อ่า มันทำให้ระบบฮอร์โมนการทำงานของเราอะเพี้ยน เพราะฉะนั้นวิธีเวลาเรานอนเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกกระสับกระส่าย ไม่สามารถนอนหลับได้ รู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้ก็เกิดจากการขาดวิตามินได้เหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องเรื่องของบางคนเขาบอกว่าอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อ อ่า อันนี้เป็นภาวะอีกอันหนึ่งซึ่งเกิดจากการขาดวิตามินซีทำให้กล้ามเนื้อเกิดการกระตุก หรือพูดง่ายๆบางคนเป็นปัญหาเรื่องของตะคริวด้วย เพราะว่าบางส่วนครับแคลเซียมต่ำเกินไป เพราะว่าเราขาดในส่วนของวิตามินดี อันนี้พูดในส่วนของ เรื่องการขาดปัญหาวิตามินนะครับ แล้วก็มีบางอันนะครับ พอดีเกี่ยวกับโภชนาการที่น่าสนใจผมไปหาเจอข้อมูลมา อ่าเขาพูดถึงเกี่ยวกับการที่บางคนครับใช้ชีวิต แล้วก็มันจะทำให้วิตามินบางอย่างอ่ะมัน มันเสื่อมสลายไป อย่างเช่นเรื่องของการสูบบุหรี่หนึ่งมวนครับ สามารถทำลายวิตามินซีได้ถึง ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยทีเดียว หรือว่านมที่มีวิตามินดีสังเคราะห์ ก็คือพวกนมที่เราซื้อกินเกือบทั้งหมดทุกยี่ห้อนะครับ ตามร้าน จะทำให้แมกนีเซียมในร่างกายของเราสามารถลดลงได้ หรือแม้กระทั่งไอศครีมฮาเดเก้นรสกาแฟหนึ่งถ้วย กับมีกาแฟมีกาเฟอีนมากกว่าโค้กหนึ่งกระป๋องซะอีก ซึ่งบางอย่างครับ บางคนเขาไม่เข้าใจไง ว่าเรื่องของสารอาหารเรื่องการกินบางสิ่งเข้าไปอ่ะมันจะเกิดผลกระทบเกี่ยวกับร่างกายของเรายังไงบ้าง คราวนี้ มารู้จักเรื่องของตัวอ่า เอ เอฟ เอ กัน อ่าขออนุญาตใช้ชื่อเต็มของ เอ เอฟ เอ เนาะ ออกเสียง <laughs> พยายามท่องว่าทั้งคืนแล้ว Alpha Nisominol for Aqua นี่คือชื่อเต็มของ เอ เอฟ เอ นะครับ อืม อันนี้คือชื่อเต็มของเขาจริงๆ เอ เอฟ เอ ไม่ใช่สาหร่ายทั่วไปธรรมดาที่ไหนก็สามารถใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่า เขาจะเรียกเฉพาะสาหร่ายที่เกิดอยู่ในทะเลสาบ แคลแคลแมทเลคที่รัฐออริกอนเท่านั้น อ่า เพราะสารอาหารที่อยู่ในตัวสาหร่ายตัวเนี้ยครับ มันอุดมสมบูรณ์มาก สามารถทำไมถึงถึงต้องเป็นชื่อเฉพาะของตรงนี้เท่านั้น ต้องบอกว่าที่ทะเลสาบแห่งนี้ครับ อยู่บนปากปล่องของภูเขาไฟ ลักษณะบนภูเขาไฟนะครับ มันจะเป็นแอ่งลงไป เพราะฉะนั้น แร่ธาตุต่างๆครับ มันจะถูกชะล้างแล้วก็รวมลงไปอยู่ในทะเลสาบตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำในทะเลสาบครับ มันไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้สูงมาก มันจึงทำให้เกิดสามารถแสงอาทิตย์นะครับ ส่องลงไปถึงข้างในพื้นที่ทำให้ ตัวสาหร่าย เอ เอฟ เอ ตัวเนี้ย ได้รับสารอาหารเต็มที่ แล้วก็ไอตัวสารอาหารที่แร่ธาตุที่อยู่ในตรงปากปล่องภูเขาไฟก็ถูกดูดซึมเข้าไปใน เอ เอฟ เอ เท่านั้น เพราะฉะนั้น เอ เอฟ เอ ไม่ได้มีทั่วไป อ่า ต้องบอกเลย สารอาหารตัวนี้มีอยู่ในเฉพาะตัวสาหร่ายตัวนี้เท่านั้น อ่า และพิเศษยังไงครับ สาหร่ายตัวนี้ครับ ได้รางวัลการันตีนะ อ่า จากอเมริกาคือหลายๆสถาบันเขาให้ความให้ให้ใบ cert ออกมาเต็มที่เลยว่าสารอาหารตัวเนี้ยเขาเป็นเป็น superfood superfood คืออะไร superfood ต้องบอกเลยครับ เป็นอาอาหารที่มีวิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโน ครบถ้วน อ่า มันสะมันเยอะมากครับ มีไม่กี่ชนิดที่จะถูกเรียกว่าเป็น superfood เท่าที่ผมจำได้จะมีตัว เอฟ เอ ตัวหนึ่งครับ อันที่สองที่หาแล้วก็ติดตัวง่ายที่สุดก็คือไข่ไข่ไก่ อ่า แต่สารอาหารสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามานั่งดูการศึกษาเพิ่มลึกลงไปอีกทีครับ ว่าใน เอ เอฟ เอ มีอะไรบ้าง ต้องบอกเลย อ่า อันนี้คือลักษณะของแร่ธาตุที่มีอยู่ในอยู่ใน เอ เอฟ เอ บางคนเห็นว่าเฮ้ยมันก็แค่สาหร่ายธรรมดาหรือเปล่าวะ อ่า บอกเลยไม่ใช่ครับ แร่ธาตุในของตัวใน เอ เอฟ เอ เนี่ย เยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วก็ข้อดีของเขาคือ เนื่องจากว่ามันเป็นแร่ธาตุที่เป็นธรรมชาติ เป็นสาหร่ายที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทั้งหมดเลยครับ วิธีการเก็บของเขาก็ไม่ได้ลงดิ่งลงไปเก็บธรรมดานะครับ เขาจะต้องใช้เครื่องจักรในการที่จะเก็บเกี่ยวตัวสาหร่ายตัวนี้ขึ้นมา และรีบเอามาฟิตภายใต้อุณหภูมิลบสิบแปดองศา หลังจากนั้นเสร็จเราก็รีบเอามานั่งบดให้ให้ได้เรื่องของคุณภาพที่ดีที่สุด ไม่งั้นสารสกัดหรือสารอาหารต่างๆ มันถูกสลายไป ซึ่งข้อดีต้องบอกเลยว่าสารอาหารที่เกิดจากธรรมชาติอาจจะถูกดูดซึมได้ดีกว่า พวกสารแร่ธาตุวิตามินที่ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้น อ่า แร่ธาตุของตัว เอ เอฟ เอ มีสัดส่วนที่ดีมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าข้อพิเศษของเขามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว เอ เอฟ เอ ครับ จะมีพวกวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือดแดงมาก ต้องบอกว่าในวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยครับ ปกติจะในพืชหาหาค่อนข้างที่จะยากมากๆ ปกติจะต้องมีในในเฉพาะสัตว์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมังสวิรัติหรือกินเจก็สามารถใช้ตัวเนี้ยช่วยเสริมเข้ามาในเรื่องของตัวที่จะได้รับพวกวิตามิน บี สิบสอง มาก เพราะว่าการที่ได้รับวิตามิน บี สิบสอง ครับ จะทำให้ผู้ที่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้า อ่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สดชื่นอ่ะ มันกระปรี้กระเปร่าได้ เพราะในวิตามิน บี สิบสอง ครับ เป็นตัวที่ทำให้ระบบเซลล์ประสาทเกิดการ อ่า เขาเรียกว่าส่งกระแสประสาทได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้กิน เอ เอฟ เอ ในช่วงเช้าหรือในตอนท้องว่างครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้น เฟรชขึ้น อ่า ทำงานในช่วงเช้าแล้วมันจะทำให้มีแรงขึ้นมากขึ้นกว่าปกติ อันนี้คือข้อดีของเขานะ อ่า อ่ะ มาให้ดูสารวิตามินแร่ธาตุต่างๆที่จะเห็นมีทั้งกระทั่งวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน อี วิตามินเหล็ก ซิงค์ แมกนีเซียม โอ้ อันนี้คร่าวๆ คำถามแล้วมันมีอะไรอีกไหม นอกจากมีแค่วิตามิน มีครับ อ่า เอ เอฟ เอ เป็นต้องบอกว่าเนื่องจากที่เขาเป็นสาหร่ายเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์ประกอบที่ดีที่สุดในสาหร่ายก็คือจะมีโปรตีน อ่าโปรตีนสูงมากๆซึ่งเป็นโปรตีนที่มีสัดส่วนคล้ายๆกับในร่างกายมนุษย์ครับ และยังประกอบด้วยอ่ากรดอะมิโนแปดชนิดที่ร่างกายเรามนุษย์ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นเองได้ จะต้อง กินเสริมเข้าไปเท่านั้น อ่าซึ่ง กรดอะมิโนอะมิโนทั้งแปดตัวนี้ มาดูหน้าที่ของเขาบ้างนะครับมันจะช่วยอะไรบ้างถ้าสมมุติเรากินตัวของ เอ เอฟ เอ เข้าไป หนึ่ง ตัวไลซีนครับจะช่วยเพิ่มในส่วนของคอลลาเจนเพิ่มความแข็งแรงของเส้นผมและเล็บ ตัวแมคไทโอนีนก็คือจะป้องกันไขมันสะสมในตับป้องกันโรคซึมเศร้า ตัวทริปโทเฟน ช่วยสร้างวิตามิน บี ป้องกันอาการซึมเศร้า ตัวทีโอนีนช่วยเสริมสร้างการเติบโตของร่างกายและป้องกันการจับตัวของไขมันในตับ อ่าตัวโอโนลิวซีนช่วยเสริมสร้างการเติบโตของร่างกายช่วยทำให้ตับทำงานและขจัดสารพิษได้ดีขึ้น ตัวลิวซีนช่วยให้ตับทำงานได้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีก ตัวฟินิลอาลามีน เป็นต้นกำเนิดของเม็ดเม็ดสีเมลานีนในผมและผิวหนังเป็นการสร้างถ่ายทอดข้อมูลจากสมอง สู่ระบบประสาทช่วยให้มีระบบประสาทที่ดีขึ้นตื่นตัวได้ดีขึ้น ตัวฮิวทีดีนจำเป็นต่อการเติบโตของเด็ก แล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบประสาท ตัววาลีนช่วยเสริมสร้างการเติบโตของร่างกายและสมดุลของไนโตรเจนในเลือด อ่าอันนี้คือกรดอะมิโน ที่เขามีอยู่ในตัว เอ เอฟ เอ นะครับอ่าสังเกตจะเห็นว่า มันจะช่วยในทำให้เราอ่ะสดชื่นขึ้นช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วยกระตุ้นในส่วนของการทำงานต่างๆได้ดียิ่งขึ้น ในนอกจากนั้นครับเนื่องจากของ เอ เอฟ เอ เนาะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกก็คือเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนั่นเอง มันจะมีสารที่เป็นสารให้สีครับซึ่งก็คือมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินซึ่งประโยชน์ของเขาอะครับจะช่วยในการเติมออกซิเจนต่างๆเข้าสู่ในร่างกายพูดง่ายๆก็คือคือตัวคลอโรฟิลที่เราเคยกินกันนี่เองเนาะ อ่าแล้วก็ในช่วยในเรื่องของระบบย่อยประสาทช่วยขับของเสียเพิ่มภูมิคุ้มกันแม้กระทั่งเรื่องของการต่อต้านและการลดการอักเสบต่างๆ สารอาหารครับต่างๆที่มีประโยชน์ต้องบอกเลยนะ ข้อดีของการที่คนที่กิน เอ เอฟ เอ ครับ จะมีบางสิ่งครับที่เกิดขึ้นก็คือ เอ เอฟ เอ ครับเป็นพืชชนิดเดียวที่มีสาร พี อี พี อี เอ พูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับการที่เขาเรียกว่าสารแห่งความรักครับเหมือนกับการที่เรากินช็อกโกแลตอ่ะ อ่ามันจะสั่งให้เรามีความสุขมันจะทำให้เราหลั่งพวกกรดอะมิโนต่างๆที่ดีขึ้น เป็นพืชชนิดเดียวที่มีสารสกัดตัวนี้ อ่าข้อดีของเขาครับมันจะทำให้สมองปลอดโปร่งมีสมาธิขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มความจำและเพิ่มการเรียนรู้ อ่าสำหรับคนที่ รู้สึกว่ากินการกินช็อกโกแลตแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ตัวเองมีความสุข เอ เอฟ เอ ก็เช่นกัน ถ้าการที่เรากิน เอ เอฟ เอ ครับ มันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุข แต่ต้องบอกว่าช็อกโกแลตกินแล้วอ้วนเนาะ <laughs> เพราะน้ำตาลค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยกินแล้วรู้สึกอยากมีความสุข รู้สึกว่าเป็นการควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ต้องบอกเลย อันนี้มาพูดถึงคุณสมบัติโดยรวมนะครับ จากการทดลองก็คือจะพูดได้ว่าตัว เอ เอฟ เอ อ่ะเขามีคุณสมบัติพิเศษแบบแบบพิเศษจริงๆ ทำไมมันถึงสามารถช่วยในเรื่องของต้านภูมิคุ้มกันได้ อ่า ในร่างกายเราจะมีเม็ดเลือดขาวถูกต้องใช่ไหมครับ ซึ่งในเม็ดเลือดขาวอ่ะ อ่า มันไม่ได้มีแค่เซลล์เม็ดเลือดขาวอย่างเดียวนะ ต้องบอกอันนี้อันนี้อาจจะลึกไปนิดนึงครับ แต่เราอยากให้ให้พูดให้ฟัง คือในเซลล์เม็ดเลือดขาวมันจะมีแบ่งออกเป็นหลายๆกลุ่ม มีตัวหนึ่งครับที่เขาเรียกว่าตัว เอ็น เค cell อ่า ซึ่งตัว เอ็น เค cell ชนิดนี้ก็คือเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็น N เป็นเซลล์ที่เป็น เอ็น เค cell ที่สามารถทำลายเกี่ยวกับเชื้อมะเร็งได้ อ่า ไอตัวนี้ครับ ข้อดีของเขาคือ เอ เอฟ เอ ครับ สามารถเข้าไปช่วยกระตุ้นใน อ่า ในตัวไขข้อครับ ให้ผลิตตัว เอ็น เค cell ได้เพิ่มขึ้นอย่าง อย่างได้ดี เพราะฉะนั้น อ่า สำหรับคนที่กินตัว เอ เอฟ เอ แล้ว เราจะไม่ใช้คำว่ารักษาเรื่องของโรคมะเร็ง แต่เราจะใช้คำว่าป้องกันและช่วยดูแลสำหรับคนที่ยังไม่มีภาวะเรื่องของมะเร็ง อ่า มีความเสี่ยงต่างๆ พวกนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ เพราะการทำงานหลักต้องบอกเลยว่า เอ่อ เอ เอฟ เอ ทำงานด้วยการซ่อม เขาเรียกว่าซ่อม ซ่อมแซมเซลล์ ซ่อมแซมระดับเซลล์ด้วยตัวเอง อันนี้แล้วก็ อ่า เอ เอฟ เอ เป็นสาหร่ายสีเขียวแก้มน้ำเงินสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถละลายในน้ำได้ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ข้อดีครับคือผมขอแชร์ในส่วนที่ผมกิน เอ เอฟ เอ สำหรับครั้งแรกในการที่เรากินใช้ เอ เอฟ เอ จริงๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของเราก็คือเรามีปัญหาเรื่องของภาวะภูมิแพ้ ภูมิแพ้ใครเคยตื่นขึ้นมาแล้วมีน้ำมูกไหลขึ้นมาบ้างครับ ไหนขอดูหน่อย ใครเคยเคยมีน้ำมูกไหลตอนเช้ากดหนึ่งนะครับ ใครไม่เคยกดสองให้หน่อย มีไหม โอ้ มีเยอะเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังสำหรับผมในการที่ทดลองครั้งแรก เรากิน เอ เอฟ เอ ครับ ในมื้อเช้า สองเม็ด สิบห้า วันแรกครับ สิ่งที่ผมเกิดคือผมตื่นขึ้นมา พร้อมกับอาการที่รู้สึกว่าไม่มีน้ำมูกไหล ใช้คำว่าน้อยลงดีกว่า สำหรับ สิบห้า วันแรก เรา เราสังเกตตัวเอง เรารู้สึกว่า เออ อาการที่เรามีปัญหาน้ำมูกไหลตอนที่ตื่นเช้ามา มันเริ่มหายไปเว้ย อ่า หลังจากนั้นเสร็จ เราเริ่มกินทานต่ออย่างต่อเนื่องครับ จนกระทั่งวันหนึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนของผม ผมรู้สึกว่า ภาวะภูมิแพ้หรือน้ำมูกไหลของผมอะหายไปเลยณตอนนี้คือต้องบอกเลย ตื่นมาไม่มีภาวะเรื่องของการมานั่งฟึดฟัดสูดหายใจตลอด ถ้าใครเคยรู้จักผมในช่วงแรกจะเห็นว่าผมจะมีปัญหาเรื่องของการสูด อ่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนสูดน้ำมูกตลอดเวลา เพราะว่ามันทำให้เราเสียบุคลิกด้วย เพราะเราพอเราได้เริ่มใช้ เอ เอฟ เอ แบบกินแบบจริงจังนะ ผมบอกเลยภาวะตรงนี้ของผมกลับหายไป อ่า หลังจากนั้นเสร็จ มันมีอีกตัวหนึ่งต้องบอกเลยเราอันนี้ขอแชร์นะครับ <laughs> แชร์ไปนิดนึง ว่าเราก็เลยไปเจอว่าการที่กิน เอ เอฟ เอ ครับ มันรู้สึกว่ามันเลอขึ้น แล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น แล้วเราก็มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นเรื่องของภาวะกรดไหลย้อน อ่า เขาอยากลองทานเรื่องของ อยากหาตัวที่จะมาช่วยเขาในการเรื่องของช่วยไม่ให้มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนเกิดขึ้น ตอนแรกเราก็ไม่ไม่มั่นใจหรอก แต่เราก็ทดลองกับคนที่อยู่รอบๆตัวเราครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาวะของคนที่เป็นกรดไหลย้อน ใช้คำว่าเขารู้สึกดีขึ้น อ่า เขาเขาใช้วิธีการวิธีการของผมที่จะให้กินนะครับ ก็คือจะให้กินเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ด พร้อมคู่กับตัว เซเว่น ออยล์ สำหรับคนที่มีภาวะกรดไหลย้อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ไม่ใช่ว่าเดือนแรกแล้วจะหายนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือเขาจะค่อยๆบรรเทาอาการแสบแสบร้อนกลางอกดีขึ้น เขาจะรู้สึกว่าระบบภายในต่างๆของเขาดีขึ้น แม้กระทั่งคนที่มีภาวะปัญหาหูรูด อ่า ตรงบริเวณกระเพาะ เขาจะก็รู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกว่ามันแสบร้อนกลางอก ปัจจัยส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เนื่องจากวิตามินและสารอาหารที่อยู่ในตัว เอ เอฟ เอ อ่ะ มันเยอะมากและสูงมากๆ มันเลยทำให้ระบบภายในต่างๆอ่ะของเขาอ่ะดีขึ้นมากๆครับ อ่า หลังจากนั้นเสร็จ เราก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ จริงๆตัว เอ เอฟ เอ เนี่ย มันช่วยประโยชน์ได้มากมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย แล้วถ้าเป็นเด็กล่ะ จะกินได้ไหมสำหรับ เอ เอฟ เอ ผมบอกเลยนะว่าทานได้ครับ เพราะว่ามันมีบทวิจัยบทวิจัยหนึ่งเขาพูดมาบอกมาเลยว่า สารอาหารที่อยู่ในตัว เอ เอฟ เอ ปลอดภัยกับเด็ก และเด็กอายุเท่าไหร่ที่สามารถทานได้ ก็เด็กคนไหนที่สามารถทานตัวแคปซูลเม็ดได้ ก็สามารถทานได้เลย อ่า เพราะว่าไม่มีผลกระทบ ไม่มีปัญหาแม้กับคนที่เป็นเด็กน้อย หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบผ่าตัด อยากให้ระบบภายในของเขาอ่ะหายดีขึ้น การใช้ตัว เอ เอฟ เอ ก็ช่วยได้ครับ เราสามารถแนะนำเขาได้เลย สามารถให้เขากินร่วมกับสารอาหาร หรือวิตามินตัวอื่นของตัวในอาร์ติมาได้หมด ข้อดีของเขามีมากกว่านั้นก็คือ ถ้าสมมติเราทาน เอ เอฟ เอ ร่วมกับวิตามินหรือสารอาหารตัวอื่นในในของอาร์ติมานะครับ ผลลัพธ์ของเขาจะทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเป็นสองเท่า อ่า อันนี้คือคีย์แล้วก็เคล็ดลับที่คุณน้ำหวานเป็นคนพูดเอง อ่า อย่างเช่น บางคนรู้สึกว่า อยากให้ได้แคลล็อก อยากกินชอบกินแคลล็อก แต่รู้สึกว่าอยากให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นกว่านี้สองเท่า ทำไงครับ กินคู่พร้อม เอ เอฟ เอ ครับ และบางคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เรื่องของตัววาส เรื่องของปัญหาเบาหวานความดัน กินคู่พร้อม เอ เอฟ เอ เลยครับ อ่า น่า น่า น่าสนใจไหม สำหรับผมนะ ตัวผมเอง ผมเป็นคนที่ทาน เอ เอฟ เอ ประจำครับ ทุกเช้า สอง เม็ด แล้วก็ช่วงที่ผมลดน้ำหนัก ผมบอกเลยว่าผมทาน เอ เอฟ เอ วันละ สี่ เม็ด เช้า สอง เม็ดครับ เย็น สอง เม็ดครับ พร้อมกับคู่กับสารอาหารต่างๆ เพราะว่าการที่เราลดน้ำหนักหรือเราใช้พลังงานในการทำงานเยอะ เราต้องการพวก วิตามินต่างๆ เข้ามาช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับ หนึ่งในทางเลือกแล้วก็อยากให้ทุกคน อชอบในสินค้าจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนได้ทดลองก่อน และลองจับความประทับใจในในสินค้าตัวนี้ดูครับ แล้วผมบอกเลยนะ ทุกคนนะครับจะสามารถส่งต่อในเรื่องของสินค้า แล้วก็เรื่องของ ธุรกิจต่างๆได้ง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้ ตัว เอ เอฟ เอ ก็น่าจะจบแล้ว เดี๋ยวขอคืนเวลาให้กับทางบอสนะครับ